สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ในยุค ASMR ฟังเสียงเรือหางยาวกันแล้วใช่ไหมครับ คลองเขาแดงก็เป็นอีกหนึ่ง Unseen ที่ใครคิดจะมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ และหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการล่องเรือในคลองเขาแดง เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะล่องเรือกัน ผมว่าเราไปชมบรรยากาศรอบๆท่าเรือกันก่อนแล้วกันเนอะ ไป เพราะว่าตรงบริเวณท่าเรือก็เป็นบริเวณเดียวกับวัดเขาแดงด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรามาเดินชมนกชมไม้กันสักหน่อยในวัดเขาแดง เต็นท์ตรงนี้ก็มีส่วนศีรษะของพระพุทธรูปอยู่ด้วย อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดโบสถ์ก็เป็นส่วนเท้าครับ นี่เขายังสร้างไม่เสร็จหรือว่ายังไงเนี่ย หรือว่าอันที่จริงเป็นเพราะพลังพิเศษของผลปีศาจโอเปโอเปกันนะ เป็นวัดที่มีอาคารโบสถ์ที่สวยในพื้นที่ธรรมชาติที่งดงามทีเดียว ชมพื้นที่ทางบกกันแล้ว มาล่องเรือกันได้แล้วครับ ขึ้นเรือก็อย่าลืมสวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังโลดแล่นไปกับเรือหางยาว เราก็จะได้ชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนสองโลก และทิวเขาอันสวยงามไปด้วยครับ หนึ่งทริปก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ล่องเรือชมทัศนียภาพที่ได้ชื่อว่ากุ้ยหลินเมืองไทย ตรงนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของศิลปะการจินตนาการของมนุษย์ หินจระเข้ปีนเขาครับ เหมือนไหม นอกจากนี้ถ้าสังเกตตามทางดีๆ ก็จะมีหินลิงด้วยนะครับ ศิลปะที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติหรอกครับ คนล้วนๆ เราไปชมบรรยากาศธรรมชาติกับหัวเรือแดงๆ และเสียงแรงๆของเรือหางยาวอันไพเราะเพราะพริ้ง ประกอบเพลง Background ที่ผมวางไว้ในคลิป ให้ท่านผู้ชมไม่รู้สึกเบื่อจนเกินไปกันดีกว่าครับ ล่องเรือเข้าป่ากันเสร็จ กัปตันเรือของเราก็จะพาเราไปอีกด้านหนึ่งของคลองที่จะพาไปออกทะเลใหญ่กัน ตามทางก็จะเห็นชุมชนหมู่บ้านชาวประมงหรือเปล่า มีเรือจอดเทียบอยู่เยอะเลยฮะ เมื่อมุ่งหน้ากันได้สักพักเราก็จะมาถึงปากอ่าวกันแล้วที่เห็นข้างหน้าของเราก็จะเป็นทะเลอันกว้างใหญ่ กัปตันบอกเราว่าตอนนี้คลื่นทะเลกำลังแรง ออกไปกลัวจะโต้คลื่นกันอย่างเมามันครับ คิดว่าดูอยู่ตรงนี้น่าจะสนุกกว่า ซึ่งลูกเรืออย่างเราๆก็ลงความเห็นกันแล้วนะครับว่าใช่ครับก็ขอเก็บภาพบรรยากาศมาแค่ขอบทะเลตรงนี้ก็แล้วกันครับ ว่าแล้วก็จบทริป วกกลับมาเทียบท่าเรือวัดเขาแดงกัน นั่งเรือเล่นชมคลองเขาแดงผมขอให้คะแนนไว้ที่เจ็ดคะแนนครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องของผมมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ขอกำลังใจด้วยการกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับท่านผู้ชม